ประวัติป๊อปปี้รองอันดับ3 Miss Universe Thailand ปี 2024 ป๊อปปี้มีชื่อจริงว่าบุญยิสา นามสกุลจันทราชัย เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2534 เธอเป็นผู้หญิงที่มีส่วนสูง 175 เซนติเมตร ป๊อปปี้จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพภาคอินเตอร์ คณะ Business English และจบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการตลาด จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ป๊อปปี้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุเพียงแค่ 14 ขวบที่จังหวัดเชียงใหม่
จากนั้นได้มีโอกาสเข้าประกวด Dutchy Girl ในปี 2006 และเธอก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ Dutchy Girl 2006 มาครองด้วยค่ะ
ส่งผลให้เธอได้รับงานถ่ายโฆษณาเล่นมิวสิกวิดีโอในช่วงที่เรียนอยู่ชั้นมัธยม จนกระทั่งเรียนจบและศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และในปี 2012 เธอก็ได้เข้าประกวด Miss Thailand World ปีนั้นเธอได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1จากการประกวด Miss Thailand World 2012 และทำให้เธอเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ปี 2013 เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายจากการประกวด Miss Chinese International 2013 และยังเคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1จากการประกวด Miss Supranational Thailand 2023 ด้วยค่ะ ในปี 2024 ป๊อปปี้ขึ้นเวทีประกวดอีกครั้ง และคราวนี้เธอได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 Miss Universe Thailand 2024 ป๊อปปี้ยังเป็นนักแสดงด้วยนะคะ ในปี 2555 เธอเคยแสดงภาพยนตร์เรื่องคนโรคจิต ปี 2557 ละครเรื่องเซนสื่อรักสื่อวิญญาณ ละครเรื่องมายานางฟ้า พันล้านพนันรัก และเรื่อง True Love Story เพราะเธอคือรักตอนคำไม่กี่คำ ปี 2561 มีละครเรื่อง Oh My God ผีป่วนชวนมารัก และในปี 2564 ก็มีละครเรื่องเกมล่าทรชน นอกจากนี้เธอก็ยังมีผลงานมิวสิกวิดีโออีกหลายเพลงเลยค่ะ อาทิเช่นเพลงกลัวที่ไหนของบี้สุกฤษฎิ์ เพลงดูแลเขาให้ดีๆของดาเอนโดฟิน เพลงในฐานะอะไรของปนัดดาเรืองวุฒิ และเพลงคำถามซึ่งไร้คำตอบของเกสโนวา และยังมีความสามารถในด้านการเป็นพิธีกรด้วยนะคะ เคยเป็นพิธีกร Miss Thailand World 2557 เที่ยวนี้มีแต่เฮง และเป็นพิธีกรรายการ Poppy Life นั่นก็คือผลงานและประวัติโดยย่อของป๊อปปี้บุญยิสา รองอันดับ 3 Miss Universe Thailand ปี 2024 สวัสดีค่ะ